สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสมองสว่างสบายดี
ประตูมาต่อมาเนาะ
เอฟ ซี ที่ฮักแพง
เออจะไปเอาประตู
พอๆกันเก่าเช่นเคยพี่น้องกับน้องมวย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เห็ดข้าวเป็ดพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องกินข้าวเป็ดจ้า
ห่วย สาวจ่อยสิขากันบ่
พี่น้องให้ข้าวข้าวเป็ดเด้อพี่น้องเอา
สาวจ่อยก็จะมาเป็นเป็ดเพิ่นว่ามื้อนี้
เจ๊ละ
เอาใหม่ตอบลง
เขา
เออ
เอาจอย
ขวดไปพี่น้องขวดก่อน
เขา
ตาม มันมีเห็ดบ่อีก
เอาจอยเขาเข้าเป็ดพี่น้องเลย
อืม อืม
คือบ่เอาไว้น้ำสาวจ่อยให้เป็ดมันอยู่ ให้เป็ดมันเขี่ยมันกิน
เนาะ
พุ่นพุ่นอยู่ในพุ่นกวนรถแทง
ที่บ่หกบ่
ทำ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 ก่อนเนาะ ทำครับ
ถามเจ้าของเขาจะว่า
เนาะ
กวด
สาวจ่อยมานี่งามมะลิพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อ่า
หน้าตาก็ขาวใสสดใสดีแก้ม แก้มก็เริ่มใส
บ่บ่ง่ายคือว่าพอพี่น้อง
กินได้นี่
ปากก็แดงจะร้อยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เพื่อกับ คณะคณะที่เก่าบ่
เอาออกบ่เฟืองนี่เล่นนั่นได้
จักเนี้ยติ
ฮะ
เป็นหู
กดรถ
โทรทำ
ประตูมันเขียนอะไรเนาะ
นี่นะจงไว้ทางนี้
สบายดีพี่น้อง
ทาง
กวดเอาบ่
ห่วยซ้อมมึงยังเคยล่ะ
อืม
ห่วย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยว่าคนเข้าใจผิดเทนเคยหลาก้มคิดว่าเบิ่งอีสั่ง
เจ้าไปโทรศัพท์เมียไป
ยัง
ผมออกมาได้เลยเรื่องนี้
โทรศัพท์เพิ่นบ่
ตัวน้องเลยเลย
ตัวหัน
เป็ดมันบอกกินดีกว่าเพิ่ม
บ่หันยังยังหนาวเนาะ
เออ
ให้เป็นนะ
เออจะว่าเอาไว้ยันมะนาวบ่บ่บ่กวาดลงรถ
บ่ บ่
จะไม่ให้กี่ขึ้น
อืมถ้าจะเป็นเนาะ
อ้อมจ้องห้องบ่เฮ้ย
หอมเยอะว่าแล้ววะ
ห้องเดียว
เป็ดจักตูน
เป็นสามสี่ห้าตัวโอ้ย
อ่า
หา
ตอนนี้
กระเดือน
ขี้เดือนบ่นี่
สิเต็ม
เอาไปกี่เดือนน่ะชงใส่เบ็ดเฮ้ย
มา
โอ้
เป็นกบนะ
ยามมีฝนตกดูจะสิไปใส่ใส่บิด
อืม
จุ่มเนื้อคนน่ะอย่างเขาไปใส่เบ็ดเฮ้ยเขาใส่มือนั่นพ้นโต๊ะมือนะ อันนี้ขอสังเกตมึงนะ
โอ้ย ยังอยากให้มันตกอยู่บ่
มือน่ะก็ใส่เที่ยวหน้าเด้ก็คือมาแล้ว
แต่สองมือ
บ่
ก็โต๊ะ
ละตกบ่สองมือ
อยากอยากอยากให้มันตกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ น้ำเต็มหายเต็มคันอยู่
โต๊ะ โอ้ เขาห้ามประทานพอเกี่ยวหรอก
หน้าออกบ่เฮ้ยอันนี้เฮ้ย
เด็กของห้านี่แล้วที่เพิ่งเกี่ยวแล้ว
หัวน้องดำจะไปถือกล่องดีๆกว่าปลา
เสียงน้องดำพี่น้องเอ้ย
บ่
ลุงชีเวียนหัว
อ้อบ่นี่
เนี่ย ออกแล้ว
เอาออกแล้วเนาะ
เชื่อเชื่อ
ไอ้
ดำดำมาตีดำ
มามาไม่มาไม่โอ้เงามันออกเลย เกี่ยวมาทำไมเลย
เนี่ย
ตอนนี้อยู่ในที่ควบคุมของน้องดำ
น้องดำกำลังคุมนาน คุมนานพอ
ฝุ่นน้องดำยังไปเลยน้องดำ
คุมคุมงาน
นะ
ว่าย โอ้ตกใจ
สน้องดำเพิ่นก็มาเป็นตากล้องให้เคยหลาพี่น้องเลย
พี่น้องแม่คนคนคนเก่ง
จับไม่เงา
พี่น้อง
กินดิบก็ได้แต่ว่านี่
เกิดอีหยังขึ้นเคยหลาเพิ่นเล่นของพี่น้องเอ้ย
อาให้ว่าควันเราไปบอง
เขาจริงเขาเขาไปจริงจริง
โมงแล้วนะ
จี้
ไม่ใช่เอาบ่
โอ้ยโลราคาแพงเนาะ
เอาเยอะ
มาอา
เขาจะเอาไป
โลละร้อยโลละร้อย
ชูกำลัง
กระเดาวะ
โอ้ยบ่มีดอกโลละร้อยแพงก็ดอก ตัวละห้าสิบบาท
นี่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 
ไก่บ่กล้ากินได้ คันเป็ดนั่นกินไก่บ่กล้ากิน
เพื่อเพื่อว่าพี่ได้เพื่อ
ไก่บ่กินเนี่ยมันก็น่ะมันย่างไก่นะ
เป็ดใจไม่กิน
เออ
ไก่ย่างไส้เดือน
คันเป็ดนะห้อยสุกกับกับน่ะ
อีกเดือนเยอะ
มาอีกแล้วนี่
ดูลูกงานนั่นนะพวกเกี่ยวดอก
หอยมีก็ลูกอย่างเยอะ
เฮาก็สิแบ่งไปสองทีมพี่น้องเอ้ย ส่วนทีมซ้ายเฮาก็สิมาพากัน นี่แหละ เฮ็ดคอกเป็ด
บ่าวควันเพจพ่อง่วนมาถ่ายคลิปเอาบ่าวควันนี่พี่น้อง
ไม่คอกเป็ดพี่น้อง
ชิปเลยฉันเพียงชิปเลย
ตายแล้วลงมาแล้ว
ป้าชิปหา
ถ่ายมาเลย
จับเจอจับเนี่ย
คุยแกง
บอก
ฝาก
แน่
ต้องจับ
หน่อยเด้อบอกขวัญ
ครับ
เริ่มแล้วพี่น้องตอนนี้
มา
เอาออกถ้ามันจี อ้าว
อืมมาอีกนะ
อ่า
แม่ก็มาพอดีแกงนั่นแหละจ้ะ อืม
มันตีพีเต้
มีได้
ที่แกล้งอร่อยเนี่ย
ดีบ่ได้นี่
เฮ้ยทีมงานพอโต้พอโต้และสั่งมาเรือเฮือน
ไม่ทำไม่เงาสิตอนจะ
ยะ
โอ้ยเขาเอาน่ะออกแล้ว เขาสั่งกันเลย
ยะเจ้า เจ้านี่
ว่าจะมาทางซ้ายวะ
โอ้
ทีมงานพอเธอแล้วสั่งมาเรือกันเอา
แม่น้องเดือนเนี่ยจักแนวได้
เออตอนนั้นตอนเราเรายังไม่ได้เข้าทีมเนาะ
ตึงเด้มาเยอะควันเอ้ย
เออตอนนั้นมาทำมาเหตุนำเขาไอเกียรติเนาะ
ยังไม่ได้เข้าน้ำพอแบบมีคนกันสิสืบต่อเด้ เขายังบ่ฮู้แต่ว่าเขาสิเฮ็ดสบายดีพี่น้องสิเฮ็ด
สบายดีพี่น้องทุกทุกคน
ประตูทางใดเนาะ
สมบัตินะสมบัติสมบัติ
สวัสดี
เฮ้ยมึงหยุดพูดละอีจอย
สามเก้านะ
แม่นความลาวเด้อสบายดีสบายดี
บายสองวะ
เออ
ละสามสองแล้วก็สบายดี
สบายดีเลย
เออสามเก้านะพวก
สบายดีสบายดีเราอะสามเสือสบาย
บ่าวขวัญขอเป็นช่องวันนะพี่น้อง
อ้าว
มันต้องได้ตัดได้ปึก
ทำไมน้องเดือนนี่กะว่าพลอย
นะเท่าละ
อะไร
มันต้องได้ตัดได้นี่
ก็ไม่ต้องตัดแล้วก็ขวน
สองวัน
บ่ตัดแล้วจะเอาเข้าไปได้บ่ทำไม
เมี่ยง
อันนี้เขาไพ่นี่นะถ้าจ่อยก็
เออเอาเข้าไปก่อนซะ
เมียน
หมด
ที่ละ
เกิดอะไรขึ้น
สองวันสองทูสองที
เอาเข้าข้างในบอลหรือข้างนอก
เออเคยแล้วกันนะ
วันพุธดี
วันทูทีโฟอ่ะไม่ตาเป็นสองโฟไฟ
ข้างในจะว่าง่ายบ่ยักพอดีครับ ออกมาเลย
มันมันจะงอมสบายเนาะ
เดี๋ยวลงสลากกัน
ป้าป้าตามเจ้าผู้เป็นทางไง
สบายดีพี่น้อง
ข้างนอกก็มันยกมันแยกได้เนาะ
ครับ
ตาตุยปิดคลิป บอกกันแหลกกับสาวน้องเดือนพี่น้อง
ข้างในหมุนออกเลย
เออเออ นี่เนาะ
เออแมน
เออกับเขาทางใน โอ้
เอาขึ้นเทิงเนาะมันยังตอกได้
ในตะปูตอกจิกไว้
กูตอกเลย
อืม
ฮะ
มาใช้กับปูนะ
จับมาให้แน่อันคอน
สบายดีป่ะลุง
เข้ามาพี่เฮ้ยทัน
ไปจับแล้ว
One two three four five อ่ะ
บ่ เคินบ่ บ่รอดได้บ่ได้บ่รอดบ่ได้ที่เนาะ
นี่ได้ห้างกะตีทางนี้ของ
รอดบ่ได้ติดทางหลวง
โอ้ตะปูผัดตะปูใหญ่อันนี้เนาะ
จะได้จัง เทิง
น้องดำกับสีขาวรวมละ
อ้าวเขาจับมาน่ะ จับจับ
จับตะนางเด้อน้องดำเด้ออย่าไปจับดากสาวจ่อยเด้อ
เขายังบอก
อ้าว
สวัสดีป่ะลุง
เขายังไม่เฟิร์นแล้วเนาะ
ทางนี้เฮา
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยว่าหยอกว่าหัวกัน
แต่น้อยกลางต่อบ่
กำลังเห็ดขอบเป็ดพี่น้องเอ้ย
ไม่ห้าวจ้ะ
เอามาบ่
เป็นหน่อยหรือเป็นใหญ่
อ๋อ เดี๋ยวลองมาก่อน
เอ้ย
เอาเนี่ยไปอีกบอล
อีอีหยังอันนี้
แล้วก็เรียน
เออนี่แหละ
มันตื่นอันนี้ปีนลังกาบึ้มเลย
มันไปเพิ่นก็ได้เอามองได้อยู่แล้วนั่นก็ได้
เมื่อว่ายาจอกอีเสือ
เออตื่น
โอ้
ได้ออกบ่
ปีนลังกาบึ้มเลย
เขาบอกเขาว่าไม่เท้า
ว่าเสียมาหนึ่ง
เต็มดงเลย
อ้าว
ได้
เออ
อ่าน้องกอเบิ่งรถ
ค่ะ
มันไม่ทางใช้คอกอันเป็นหน่อยหรือเป็ดใหญ่ เป็นใหญ่ตัว
จุดใหญ่มันลงเขา
โอ้เป็ดจักโต
สี่ห้าหกโต้นี่แหละ
สี่หาโต้ค่ะ พ่อละบ่จัก
นี่แหละอันเดียวนี่แหละ
พ่ออบละบ่จัก
โอ้ มันก็จี ได้แหละแหละกันอยากอ้วก
อ้าว
มีใครอยากอบเป็ดอยู่บ่เนาะ มันบ่หมดบ่เลย
มาเลิกกระตอกไป
แม่น้องเดือนแนงมาไหม่ดีนะแม่น้องเดือน
รอดบ่ได้ที่นี่เนาะ
พอดีแกงกลม
อ้าว
กด
ไม่เป็นแกงงามๆ เอาไว้กับพอดีเป็นน้ำไม่เถา เอาไว้พอดีเป็นน้ำก็ออกโลด
เมื่อหนาแก ชุ่มกันนี่นะ ดีแซ่
อันแบบว่าบ่อยากก็ก็ให้งัวนะ
มันบ่ผัก มันจะบ่หลุดบ่นี่
ใครกว่าเป้าให้มันเป็นน้ำเอาไว้แต่หน่อมันเอาไม่เถา
แก แกมันผักลงนะ
หน่อมันกับไง
เนี่ยมาดูน้องดำ ยิ้มยิ้ม
เพื่อความปลอดภัยพักมันดู
บายดีป่ะลุง
หน่อมันกับคอคอคอลงมาเห็ดน้ำไม้ทงนะป้าเนาะ
อืม พอจะเอาไว้เป็นไม้ได้หนอ
เฮาก็สิเฮ็ดของเดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็ดยัง
ไม้ไว้เห็นนั่นนี่ก็เห็นไหม
มันทางอาจจะเกลือ
แนงมันนี่นะนี่ก็ลงมา
ก็มีอยู่สาวจอยน้องดำแล้วก็บ่าวฝั่งซ้ายเคยหลาพี่น้องเฮ็ด
พอใช้ได้ ตัวตัวนี้นะเออคันชั่วโมงมันเคินกะ มาเอาตัวนี้มาเฮ็ดทั้งหลุมมองตะปูมาเลย
แม่นต้องได้ม้างออกตัวนี้
อืม ฉลาดด้วย
นี่ หมุนไปบ่ดำ
มันรับมันจะจับ
ชุดแล้ว ชุดคันนี้บ่ เฮ้ยอ้อมเนาะ
ว่าสิเฮาว่าสิทางอัน ก็ไผ่ แม่นบ่แม่ตา ทางต้นไม้ก็ก็ไผ่เนาะ ทางหญ้าก็ก็ไผ่
มาฮอดนี้ก็ชั่วระยะห่างพี่น้องเอ้ย
ผัดมันเพื่อน
ก็สิมาพักกวนแล้วบ่ควรก็สิไปเฮ็ด
ไว้เขาจัก เอ็ดแอะเอา
เขาเฮ็ดคอกเป็ดนำเพิ่นนั่นแหละ
ก็พระอยู่ไส
มาแล้วมองปลูกก็ไผ่ใหม่
เพื่อให้มันเสร็จเร็ว
มันสิออกแค่ไหนบัดนี้บ่ดำ
แล้วเร็วบ่ควรก็
ภาพปิดได้ออกบ่ได้เด้นี่
มีธุระไปให้แม่น้องเทนเนาะพี่น้อง
เราแบบการการไหนภาษา
แม่น้องเทนเพิ่นก็ ให้บ่ควร ขึ้นไปในเมืองมื้อนี้จักสิไปหยังก็บ่ฮู้แม่น้องเทนเพิ่นบอกว่า ให้ ขึ้นในเมือง
มันบ่ยับห้อยบ่นั่น
หลังจากเสร็จจากเฮ็ดคอกเป็ดพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็สิบ่ระยะห่างจังได๋เฮาก็
เนาะ มันล่มบ่เนาะ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
เขาอยู่